สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ กับสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้พาไปสล็อตเลย คนนี้ของปังๆ EP นี้ เดี๋ยวขออนุญาตโอนเงินก่อนเด้อ โอนเงินก่อนเด้อ บัญชีหลักเป็นบัญชีสล็อตเลยละกัน 1,500 ไป กลมๆ เลขกลมๆ เลขกลมๆ ไป อย่ารอช้าไปที่สล็อตกันเลยใน EP นี้ ทุน 1,500 นะจ๊ะ นี่เลยใกล้คริสต์มาสใช่ไหม นี่เลย Sweet Bonanza คริสต์มาส มาลุ้นกัน EP นี้ จะบวกหรือจะลบ มาทุน 1,500 นะจ๊ะ ทุน 1,500 นะจ๊ะ รอแป๊บ bet 15 บาทเลย ทุน 1,500 นะ นี่ Sweet Bonanza ของฟัน 88 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ชื่อช่องว่าสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเว็บฟัน 88 นะครับ มาเดี๋ยวมาเริ่มเลยนี่นะครับ ทุน 1,500 bet ละ 15 บาท ไปกันที่ 50 ตาแรกเลย ไป มาลุ้นกันเดี๋ยวมาลุ้นกัน EP นี้ มาแล้ว มาเลยโอ้ยไม่มา อมยิ้มนะครับ อันนี้อมยิ้ม 4 อันก็จะเข้าโบนัสนะครับ free spin นะจ๊ะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห มาอันเดียว โอ้โห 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 อะไรกันครับเนี่ย มาเว้ย มาเว้ย โอ้โห เอาอมยิ้มดิ อมยิ้มงามๆหน่อย อมยิ้ม อมยิ้ม โอ้โห อมยิ้มไม่มาเลยเว้ยเฮ้ย อมยิ้มไม่มา เอ้ย โอ้โห มาสองอัน โอ้โห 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 อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ของงามๆของงามๆโอ้โห เจ็ดเคมา3อัน ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ต้อง เจ็ดเคเสียดายนะครับกินนี้แม่งมา3อันมา4อันเนอะ แจ็คพอตแตกอะบอกเลยมีเฮ บอกเลยว่ามีเฮอะ อือหือ อือหือ ผมยิ้มขออมยิ้มหน่อยวะ อมยิ้มเข้าสักตาวะทุน1,500เนี่ย อือหือ งาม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 อมยิ้มไปไหนหมดวะ มาแล้วโอ้โห โอ้โห อือหือ โอ้โห โอ้โห อมยิ้มค่าอยู่ไหน ชิบหายจะหมด500แล้วยังไม่เข้าเลย ทุน1,500นะครับเบ็ด15 บาทนะครับต่อตา เบ็ด5 บาทนะครับ ต่อตา กล้วย แตงโม เอา กล้วย องุ่น แตงโม อมยิ้ม ไม่มา อือหือ อะไรกันครับเนี่ย อมยิ้ม มาสองมาสามมาสองมาสามตลอดเลยอ่ะ หมดไปแล้ว50ตาแรกนะครับทุน1,500ก็เสียไปประมาณ450รอบนี้ไปที่100ตาเลยไป ขอสักตาเหอะอมยิ้มมาสักตาเหอะวะ อมยิ้มมาสักตาเหอะวะ อมยิ้มสักตาเหอะวะ อือหือ อมยิ้ม อมยิ้ม สวย แจ๋ว อือหือ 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 เออ อะไรกันครับเนี่ย ต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละ แต่กินเงินผมไปเยอะแล้วเนี่ย แจกผมบ้างเถอะหาเงินเที่ยวปีใหม่ โอ้โห โอ้โห อือหือ ผมยิ้มไปไหนหมดวะ ผมยิ้มไปไหนหมดวะ โอ้โหมาสองมาสามตลอดเลยวะ มาทีเดียวสี่อันนี้ ของงามๆของงามๆ <coughs> อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับชื่อช่องว่าสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะจ๊ะ งามๆดิงามๆดิอมยิ้ม อมยิ้ม อมยิ้มอยู่ไหน ไปลุยกันต่อ ลุยกันต่อ ลุยกันต่อนะจ๊ะ ลุยกันต่อลุยกันต่อ มับ มับโอ้โหต้องมาแล้ว ต้องมาเอาโหดูดิ มาไม่สามอันว่ะ หงุดหงิดละเด้หงุดหงิดละเด้ ซื้อแม่งเลย300 free spin ไม่มานัก มันไส้โมโหหิว10 spin ไปดิ มาเด้มาเด้มาเด้ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ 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 ก็มาดิครับลุงงี้กูซื้อตั้งนานแล้วนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก ซื้อ300ดูนี่นะ ได้คุ้มไหมเนี่ย ซื้อเป็นไป300เนี่ยอันนี้ได้อะไรเนี่ย อือหืออือหือ อือหือวิ่งไม่หยุดเลย วิ่งไม่หยุดเลยเท่าไหร่เนี่ย เอ้าเฮ้ย โอ้โห130 บาทโอเครู้เรื่อง ก็มาดิครับคูณร้อยไปดิครับ คูณร้อยไปดิครับ คูณร้อยโชว์ไปดิ คูณร้อยโชว์ไปดิ โอ้โหไม่ได้คูณร้อยไม่เป็นไรคูณ20ก็ยังดีโอ้โหคุ้มแล้วกำไรแล้ว กำไรแล้วเอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ยมาเว้ย มาเว้ยมาเว้ย มาเว้ยมาเว้ยเท่าไหร่ครับเนี่ย เท่าไหร่ครับเนี่ย วิ่งไม่หยุดเลย แตกเฉย โอ้โห เท่าไหร่ครับเนี่ยเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้โห264มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้โหไปดีไปดีแม่งมาว่ะ โอ้โหได้อีก279แม่งมาว่ะมาดีเว้ยเฮ้ย มาดีเว้ยเฮ้ยแจ๋ว ยาวๆครับยาวๆอย่างเงี้ย พวกนี้ซื้อตั้งนานแล้ว ลูกนี้ซื้อตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้โหเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับพ่อแม่พี่น้อง เท่าไหร่ครับท่าน โอ้โห279เพิ่งหมุนไป5ตาเองนะเนี่ย โอ้โหแล้วสปินเพิ่มอีก ยาวๆอย่างเงี้ยยาวๆโอ้โหตัวคูณไม่มาแล้วโอ้โหบวกอีก5สปินครับ โอ้โหเย็ดแค่คูณ20อ้าวเฮ้ยอย่างเงียบดิ เฮ้ย ยังชมเลย เฮ้ย เออ เออ ตัวคูณลงมาเยอะคูณ2น่ารักไปอีก โอเค มาอีกโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้น้อยแต่ได้นะ85 บาท แจ๋ว ก็ซื้อสปินไป300นะครับได้มา776กำไร400กว่าบาทถือว่าโอเคนะจากเหลือ300ตอนนี้กลับมาเหลือ1,192 บาทแล้วไปเหมือนเดิมครับ เบ็ด15 บาทเหมือนเดิม ไปร้อยตา ดูดิจะเข้าไหม ดูดิมันจะเข้ามั้งไหมฮะ ถ้าไม่ซื้อเนี่ย ดูดิไม่ซื้อเนี่ย จะเข้ามั้งไหม ของงามๆของงามๆของงามๆไม่งาม ของงามๆได้ไหม อมยิ้มไปไหนหมดวะ อมยิ้ม ไปไหนหมด เอาอมยิ้มกูหายไปไหนหมดวะ ต้องมา ต้องมาแล้วแหละอมยิ้มอีกอันเดียว ขออีกอันเดียวอมยิ้ม โอ้โห เซ็ง แม่งตลอดเลย อะไรกันครับเนี่ย ไม่เข้าให้ผมเลย อมยิ้ม อยู่ไหน อมยิ้มไปไหนวะ เหลืออะไรวะเนี่ย975มันไส้แล้วไป เบ็ดละ37 บาทเลยให้รู้ไปเลย ตูมเดียวเลย วัดใจไปเลย เข้าไม่เข้า ไป วัดใจไปเลย ตูมเดียวครับ เบ็ด 37.50 สตังค์นะครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ชื่อช่องว่าสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ เข้าไปติดตามรับชมกันได้ครับ มีหลาย EP นะครับ ในช่องของผมนะ มีหลายเกมหลาย EP ครับ ลองเข้าไปดูรับชมกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เฮ้ย ไม่เข้าจริงเหรอวะเนี่ย ต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วแหละ อีกอันหนึ่ง โอ้ แม่ง3อันตลอด อะไรมันจะขนาดนั้น อะไรมันจะขนาดนั้น มาสักตาวะ ไม่ขออะไรมากเลย ตาเดียวรู้เรื่องอะ ดวงวันนี้ไม่มีเลยเว้ย <coughs> มาดิต้องมาแล้วแหละ มันไม่มาอะไรวะ มา3อันตลอดเลยมันล็อกกูปะเนี่ย ล็อกกูไหมเนี่ย มา3อัน 4-5 ตาแล้วเนี่ย เงียบ เงียบเก็บ เงียบกริบ พูดจนคอแห้งแล้วเนี่ย แม่งยังไม่เข้าเลย โอ้โหสามอันอีกแก ผมยิ้มไปไหนหมดวะ โอ้ โอ้โห โอ้ โห ต้องมาแล้วโอ้โหยังไม่มา อือหือ อมยิ้ม สงสัยจะหมด อืม สงสัยจะหมดครับสงสัยจะหมด หมดครับเป็นที่เรียบร้อย ก็จบไปนะครับในเกม Sweet Bonanza ของ Fun 88นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เข้าไปเล่นได้เลยในเว็บ Fun 88นะครับ ฝากถอนโอนไวนะครับ และส่วน EP นี้ผมก็เสียไป 1,500 บาทถ้วนนะจ๊ะ ไม่เข้าเลยดวงไม่มาจริงๆ ก็ลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ชื่อช่องว่า2พี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือเว็บ Fun 88นะครับ ฝากถอนโอนไวนะมีเกมกีฬาให้เลือกเล่นอีกมากมายนะครับ มีกระทั่งหวยอะครับ ใครสนใจเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับ เว็บ Fun 88ก็ส่วน EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ